โอ้วิ่ง4คูณ400ไม่ใช่เลย4คูณ100 เมตรหญิงอะครับ ไม้แรกใครส่งไม่รู้ไทยอยู่สีน้ำเงินเนี่ยครับ ดูว่าใครส่งไม้ก่อนนะดูเหมือนเราจะรวบลู่วิ่งมาแล้วเรารวบลู่วิ่งมาแล้วครับไม้สองเราส่งไม้ให้ไม้สามได้ก่อนครับเข้าโค้งไม้สามแล้วครับน่าจะแบเบอร์ครับถ้าไม่เป็นลมไม่หกล้มไม่ทำไม้หล่นเองนี่เข้าไปแน่นอนละที่หนึ่งครับ ดูเส้นรับพอดีเลย เห็นไหมไม่เลยเส้นนั้นมาครับ สาวไทยก็ได้เหรียญทองแน่นอนแล้วครับ4คูณ100 เมตรหญิงครับซีเกมครั้งที่31ที่เวียดนามครับสุดยอดสุโขย <laughs> วิ่งเป็นม้าดีดกระโหลกเลยนึกถึงแก้วหน้าม้าเลยอ่ะสะใจง่าวชนะเวียดนามก็หมายแบบเวียดนามมันอ้วนอ่ะ ของเราเนี่ยหน้าท้องปุ๊บเป็นกล้ามท้องพึบๆเลย เก่งมากลูกเก่งมากเก่งมากเก่งมากสะใจง่าว เดี๋ยวจะมาดูภาพสโลว์กันนะครับว่าเป็นยังไง ขึ้นมาปุ๊บก็ถ่ายเกือบไม่ทันเลยครับเพราะว่าวิ่งออกไปทำธุระข้างนอกกลับมาก็รีบมาเลยครับ มาดูสาวไทยนี่รุ่นใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับ ช่วงแล้วก็สรีระแล้วก็กล้ามเนื้อใช้ได้เลยครับ แต่ว่ายังไม่ดีพอที่จะไปสู่ระดับเอเชียนะครับเพราะว่า มันไม่ใช่แต่สักถ้า37นี่ก็ลุ้นได้อยู่ครับ เดี๋ยวดูว่าเวลามันอยู่เท่าไหร่ครับ แล้วก็แปลกอ่ะไอ้ทางเวียดนามไม่ค่อยขึ้นเวลาไม่ค่อยขึ้นอะไรพวกนี้ไม่รู้กราฟิกเขาไม่เก่งกันหรือไงอ่ะ ผมเห็นหลายครั้งแล้ว44เห็นไหมนั่นอ่ะ ถ้ามาสัก43 19เนี่ยไประดับโอลิมปิกไประดับอะไรได้ นี่มัน44ครับ <laughs> ของเวียดนามอ้วนตุ้ยนุ้ยเลยมีพุงด้วย ของเรามีแต่กล้ามท้องอ่ะ ช่วงสรีระเราได้เปรียบเลยนะครับลู่ลมกว่าด้วย สปรินต์ speed เร็วกว่าก้าวยาวกว่ายกเข่าสูงกว่าด้วยครับใช้ได้เลย นี่แหละครับ โอ้โห สุดยอดสุดยอด เย้ ชื่ออะไรบ้างก็ไม่รู้ครับ4คูณ100 เมตรหญิงไทยได้แล้ว 44.39 ครับ เย้ชอบชอบชอบสะใจครับสะใจ เดี๋ยวก็รอลุ้น4คูณ100 เมตรชายว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับบาย